ไม่ได้เหรอ
นะมันเป็นน้ำเฉยๆคำว่าขึ้นมาเขาก็หิวน้ำน่ะ
เป็นน้ำเฉย เออ
เอาน้ำไว้แช่มาบ่
ได้ไอปอมอ่ะ เฮ้ยแต่ไม่ได้เอาเป๊ปซี่มา
ไม่เป็นไร
ยางสายอยาวากันเด้
ว่าดอก ซิวซิว
ไว้บ่เจ้า
อย่างสากอยาวากันเด้อ แต่แต่หมู่บ้านนี่ก็ค่อยแห้ง
ลุงจะบอกว่ามาน้ำเลยอะ
ลุงบอกว่าเมื่อคืนเอา
เออขึ้นมาแหละมันมา
เนี่ย
เพิ่นนี่ขึ้นฟังได้ก่อมค่ะ
ขึ้นไปข้างบนไปไหว้พระ แมปนี่ไงแผนที่ จะเป็นมึงออก
ห้าม
แมป
ห้ามส่งเสียงดัง
อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ไงเราขึ้นมานี่
อืม ประวัติความเป็นมา
ภูเขาที่โดดเดี่ยว
อืม
ไปขึ้นมา
อืม
โอ้โห เป็นชั้นเป็นชั้นเลย
ห้ามส่งเสียงดัง
เออ
<laughs> คือออยเหรอคะ
มันก็เป็นยังไง
<laughs> มันคือออยอ่ะ
เขาอะกลับมาลงมาจะออยให้กัน
แม่นบ่หอสักเทือหนึงจังสิบ่
อุ้ยมันมันมันสร้างแบบ
เดี๋ยวว่าเป็นทางทางหน้าแบบคอยขึ้นไปที่ละคันก็สิอยู่
สมบุกสมบันปานนั้น เออ
เดี๋ยว
แม่มันบ่สมบุกสมบันปานนั้น
อืม
หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์
มันโอเคอยู่ อืม
นี่บอก
ฉันเดินไม่ถึงชั้นสองเลยฉันถอยหลังฉันไม่เอาฉันมองหาสองคนไม่ทันเลย
นี่บอก
ฉันอุตส่าห์จะขึ้นตาม
มันมันยาก
ไม่ไปอยู่ชั้นหกชั้นห้านู่น
มันมีสุด มันไม่ว่าอะไรเลย
มันเดินไม่ไหวแล้วหัวเข่า
มันสุด
เขาอยู่ไหน
แล้วไอ้น้องฮ่องกงนี่ โอ้ยืนดูดี
อันอันนี้แค่เริ่มต้นใช่ไหม
เริ่มต้น
แม่น
แม่ไม่ดีแม่แม่แม่ไม่เรื่องขนตันทำใจก่อน
เดี๋ยว
<laughs> ทำใจก่อน
นั่งเป็นลานก่อน
อะไร เดี๋ยวตะเพิ่นล็อก
มันมันบ่มาหรอก
อืม อีหยัง
ผมว่าสูงบ่พอกันพอพอกันนี่ล่ะผมว่า
อ๋อซองเมือง ซองเมือง
แต่ว่ามันจะอาจจะบ่ได้ขึ้นคืออย่างเขา
โอ้เดินขึ้นมาด้วย รอแม่เหรอ เป็นไง แม่ แม่บอกว่า หากบุญว่าอย่างนี้ ว่าทำบุญไหว้พระเนาะ ยังมาที่ เอาสักสองสามนาที แม่มาไปบ่ มันมีบันไดซ้ำอยู่อะใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหมบันได อุ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ จะพูดก็ไม่ได้ จะบอกก็ไม่ถูก จะโกหกก็ไม่ได้ จะโกหกก็ไม่ได้ก็เลยได้แต่อมยิ้ม โอ้ย เอาเอา
ไปไปพักกันแกงแห้งพักกันขึ้นไป
เอากันจัดใจก็จะหอดไปบอกนะ
หอดสั่นหาหนึ่งก็อ่อน
สันหาแม่ มันมีเจ็ดสันค่ะ
หกเจ็ด
ฮะ เจ็ดสัน เจ็ดสัน อ๋อ มีชั้นเจ็ด มีเจ็ดชั้น จะพอได้มอนหน่อยๆก็ส่งเสียงดังจะเห่าส่งเสียงดัง
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเพิ่นว่า น่ะ <laughs> อย่าเสียงดังเพิ่นว่า
ยังก่อน
อืมเพิ่นบอกว่าอย่าเสียงดังเพิ่นว่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าซั้น
ไปสู้ๆอีกสี่ชั้น อีกสี่ชั้น
เอากี่นาที
เป็นไง
สองลูกปีนี้
เออ ปีนี้ขึ้นเขาสองลูกเอาไปต่อ จะถ่ายคลิปให้สร้างภาพหน่อย
ในวัยเท่าไหร่ ในวัย เขาสองลูกในวัย ห้าสิบห้าสิบห้าสิบหรือยัง
อีกหกเดือน อีกหกเดือนเลยไป อันไว้หาเสียบยังจะมาหุ่นดีแท้ หาเสียบยังก็จะมาหุ่นดีคักปานนี่
อีกสิบปีเขา
จะสินอนหาอยู่นี่วะ เพื่อนลูกสาวเพื่อน
ตั้งทางนี้ได้ ปะโทลงยังให้แม่นยางลงไฟลงเอาก็ได้
สิลงก่อนบ่สิลงก่อนบ่
กูอยู่คนเดียวเดี๋ยว
เจ้าคือแก้มแดงเป็นแจงจะจะปัดแก้มมาบ่เจ้าสุดยอดดีๆเนาะปีนี้เจ้าคือสุดยอดคักแท้จ้าไปย่าง
ทางเรื่องน้องผมไป
มันนี่ขึ้นม่วนบ่
ฮะ
ขึ้นเนื้อลง
คุณไปใส่
ขืน
ไปฟังต้องผลมาซะ อันนั้นออกไปฟังเขาพูดอันนั้นขึ้นไปฟังน้ำผุด
เห็นบอกพ่อใหญ่อันนั้นพ่อใหญ่หลีกไปหินสามวันแล้วบอกเทิงๆน่ะก็มองหาหน่อไม้ทางย่างหาหน่อไม้แล้ววะ
ขึ้นไปใส่
เออ
เครื่องเครื่องนี้บอกเครื่องวัดผู้ทอก
แม่ทางย่างหาหน่อไม้แล้ววะ
เอาก็ย่างลงไปข้างล่างนั่น
ไปทางไหนทางผุดเรื่องนี้
เอาทางไหน
ข้างล่างกันละ
ทางนี้เขาขึ้นไปคือทางนั้นเขาไปทางนั้นเขาขึ้นไปทางเทิง
มันสอดกัน
มันสอดกัน
บอก
ไป
ไปทางไหน
นี่ละนี่ละข้างนี้ละ
ไป
ข้างง่ายนี่ละ
เหมือน
เมื่อยละหักง่ายๆ
ทางบ้านเนี่ยอะไรนี่
เข้าป่าหาเห็ด
ทางกับว่าหาเห็ด
เหมือนไอ้นั่นไงนึกถึงตรงภูกระดึงเลยที่เราไปเดินดูน้ำตกกันอ่ะ
แล้วก็ถามว่ามาถูกทางใช่ไหม
เขาบอกว่าจะส่งเสียงดังเขา
เราผ่อนคลาย
อ้าวคนขายแล้วนึกว่าสั่นเจ็ดสิแบบค่าสั่นโทษโทษโทษอยู่นี่
นี่บ่ เรียนมานอนกินเหล้าอยู่งานดีกว่า
อืม
ไปเฮาเด้ทางใหม่ไปรู้แล้ว
อย่าเด้อ
เอ้าเพิ่นก็ได้ยางไปทางไหน
เอ้าเพิ่นขึ้นได้ย่างทางนั่น
เอา
สั่นหาบ่นั่น
เอาเข้ามาคนละทางเนาะ
โอ้เฮาว่าสั่นนั่นแน่เลยเฮาต้องไปย่างอ้อมสั่นหกแล้วก็ไปย่างอ้อมสั่นห้า
เนี่ยเขาขึ้นบันไดเนาะ
อันนี้เฮาย่างอ้อมอยู่สั่นเจ็ด
ขึ้นบันไดตรงไหน
ที่เฮาขึ้นบันไดสั้นๆมาตรงนั้น
บ่
มันย่างลงมาหมด
อ๋อจะมองอะไร
พุทธวิหารอี
อ๋อ
มันจักหม้องใด
หยังนั่น ก็เดี๋ยว
ชั้นเจ็ดเดินง่ายกว่าเพื่อนจ้ะ
ไปทางไหนวะ
ไปซ่อมมึงได้มึงย่างก็ย่างกลับ
อ๋อเขาย่างสอนช่วยกันเห็นเลยย่างกลับทางพีเดียวกันนี่ถามว่าอย่างย่างทางเก่า
โอ้ยเขาย่างสอดใส่กันแม่นบ่นี่ห้อย
นี่เด้ย่างไปทำไมค่ะเดี๋ยวไปทำไม
อ้อมกันย่างไปทางนี่บ่ที่นี่
อย่าไปหยังทางนั้นพูดไปนำบ่
ถ่ายรูป
นี่เห็นเพิ่นมาบ่มีหยังนี่ออกมานี่ซื่อนี่แล้วก็ย่างกลับ
อ้อม อ้อมใส่กัน
เอออ้อมใส่กันซื่อ
อืม
ใส่ท่งเพิ่นเพิ่นมาผูกขาไว้เด้อ
นี่บ่ท่ง
นี่เด้ท่ง
โอ้ยเสียว นี่ละคนมองจอดรถเห็นหรอมองจอดรถนั่น
โอ้นี่ไงน้ำพุข้างล่าง
อืมนั่นนะมองจอดรถข้างหน้ามองนี่ละ ที่เจ้าต้องการ
นี่บ่สั่นเจ็ด
นี่ละ สุดแล้ว
พี่น้องสั่นเจ็ด
เจอแม่นมาก
เอิ้นเอิ้นลุงเมือง
สาธุเด้อหัวสั่นเจ็ดล่ะให้คอยได้มาน
นี่ละเพิ่น
พูดละแม่คอย
นี่ละมึงเจ็ดเพิ่น
แม่ สั่นเจ็ดแล้ว โอ้จะมาหอดสั่นเจ็ดอ่ะแม่ สั่นเจ็ดยังไงกูมัว แม่นบ่
ทำบ่ทำผู้
นะครับหมองจอดรถ
อืม
ลมบางๆ บางที่แปลว่าบางจริง
ไผก็มาเขียนบ่ได้เบิ่งสิเขียนตื่มอีกก่อนบ่ ฮอดแล้ว
หอดแล้วฉันคือผู้พิชิตชั้นเจ็ด ใช่ไหม
ฮอดเดี๋ยวเด้อ
ฮอดดอก ลงบ่บัดนี้
ไป ไปทางไหนทางเก่า
ลงทางไหนเฮา
ทางเก่าต้องออกไปหม่องเดียวกัน
ๆ เอานึกว่าสิอ่อมเบิ่งทางไหม
แม่น
เมืองทางวิวนั่นบ่ คืออยู่บ่
เอ้ามันมีทางมันเป็นปอดว่า แม่ถ่ายรูปอยู่บ่
ถ่ายรูปละอะไร
แนวนางนี่นะ
ถ่ายนี่บ่
เป็นจังไหนมีแหงอยู่บ่หอสองเจ็ดอืม
วิดีโอบ่ มีแห้ง
มีแหงได้หอสองเจ็ด
หอกสองเจ็ดละจ้า
หอหอดหอดสั่นเจ็ด หอดสั่นเจ็ด
เศร้าเถอะ
ไปที่ละลง
ฮอดแล้ว
หอดแล้ว ลงระบาดเนี่ย
ครับผม
ค่อยย่างเด้อมองเนี่ย
เฮ้ย นี่แต่ผีบ่าเท่าเดียวผ้ามาแบบนี้เศร้าแล้วบาดนี้
ค่อยๆย่าง
ฮะ
ค่อยๆย่างมองนี่
มันเหมือน ทางน่ากลัวมาก
พี่นาพี่นาอย่าสิพากันมาเลยอย่าสิพากันมาเลยแบบนี้เลย พี่กายคอยว่าคอยเบ็ดวิทย์แต่ยังปีนี้ยังคอยบ่เบ็ดเลย เขาอุตส่าห์ เขาอุตส่าห์ศึกษาไว้ศึกษา
เจ้าศึกษาแต่ทำหน้าข้าเว้ย
เอาเด้อเอามองทางกลาง
ทางก็เลยจะไปกล่าวที่สามไม่ถอยดีกว่าว่าเอาว่าเอาเหรอว่าเอาเสียว่ะ
เสียวยาวยาวที่แรกเลยเฮ้ยแล้วบอกว่าอุ้ยข่อยสิไปอยู่คอนโดสั่นแปดนี่ข่อยเสียแม่นเสียวเถอะเด้แล้ววะ
สูง
เออ มันสูง โอ้พ่อขึ้นมาหอสั่นเจ็ดอะมัน
มันเย็น
แม่มัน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 บ่ได้ยากคือพวกอัน
บันได
บันได แม่นยังนะบักล่ะ
ไม่หยังดอก
หาเราใหม่ที่นี่
เห็น
ได้อยู่
ไม่บ่ลูก
แล้วบ่เห็นท้องแล้วบ่
เห็นธงหรอบ่
อยู่ใส่ละทงน่ะ
ท่องอยู่นี่ครับ
ธงยางไปทางบนค่ะ
ท่องอยู่นี่ครับนี่
ผู้ละย่างไปทางอันสุด
ไปอีกประมาณยี่สิบเมตรนะครับแค่นี้
เอาเดินลงบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ
นี่ไป
ลงลงไปนี่ตรงตรงไปนี่ละ
เดินลงเดี๋ยวก็ ตรงไป
อัน
ตรงตรงออกไปทางไป
ตรงออกไปทางพุ่นเด้ออย่าไปเดี่ยวขวาเด้อ
อ๋อตรงไป
ค่ะ
อันนั้นไปไหนครับเนี่ย
กลับค่ะ
กลับ
อ๋อ
กลับค่ะ อันนี้มาทางผาตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปตรงนี้ได้เหรอคะ
ตรงตรงนี้ก็ได้
เสียวมากไหมคะ
ลองดูครับต้องลอง
โอ้ย
ลองดูลองดู
ไป
แต่ว่ามันสบายนะ
สบายเหรอ
มันเป็นทางธรรมดาใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นบันได
ทาง ลาดธรรมดาเนี่ย
อ๋อมันในแบบในรอยแบบไม่มีอันเนี่ย
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
นี่นะครับลงไปนี่
ลงไปนี่
ลองต้องลองต้องลอง
ส่องดูเฉยๆถ้าไม่ไหวแล้วก็ถอย
อ่าครับต้องลอง
<laughs> เป็นยังจะเป็นยัง คุณผี
ไปเที่ยว
คุณผีจะเป็นยัง
แต่ว่ามาความสูงไง
อ๋อจะบ่มาความสูง
แต่ขึ้นเครื่องบินผมยังนอนเนาะ ผมไปยัง
<laughs> อันเมื่อหัวเนี่ยจะน้ำหนักลงแน่เลยเขาว่า
ที่ได้น้ำหนักนี่
ที่ไรน้ำหนักได้กินมาได้ล่ะ
ข่อยพ่อเฮ็ดปวกอยู่เด้อ
พอบ่ อี จะเป็นคากมันแน่เนาะ
โอ้ยจำพอดว่ามันอัน
โอ้พ่อกินมาหอสันเจ็ดอะมัน
มันเย็นเนาะ
แม่นมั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 นบ่ได้หยาคือพวกอันนี้
ได้อยู่ บันได
บันได นี่ไงนะบักลา
จะมี
มันเหมือดโอเค จันได้ถอดเกือบบ่
โอเค
ปีนี้เจ้าคากเนาะปีนี้เนาะ
สบายสบายเสียวๆไม่รู้ว่าพาแม่มาทำอะไร ไป ให้เขาหัวเราะเออตัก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 
มาแม่
เอาก็ไปที่ละ
อันนี้อันมันจะเฮ็ดใหม่เหรอเบิ่งโซ่
มัน จะเป็นไผมันได้ย่างไปนี่เอาบ่เออมันต้องไปอีกแล้วนี่
มันต้องไปให้สุด
ไปให้สุดได้
อันนี้ยังมียังมีสิทธิ์อีกถอยหลังได้
มา
เออ บ่ไกลเลย
พวกไกลเนาะ
อืม ก็ถอยซะ
บอกกันทั้งล่าง
หอดแล้ว
ว่าใช่เห็นอยู่น่ะ
อันนี้มันสะพานน่ะ สะพานนั่นไปต่ออยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวไปเลยจะไปเลย
วายวายมากวายมากก่อน
ระวัง สะพานลื่น
ฝนไม่ตกไม่ลื่นหรอก
เออผาอะไรเนี่ย สาความสงบและห้ามขีดเขียน
ผาตองทึง
ผา ผาตองถึง
แสดงว่าเวลาเขาอันนี้เขามานั่งตรงนี้เหรอ เขาอะไรนะ
นั่งสมาธิ
เออ หอดแล้วบอก
หายเราอย่างความสูง เข้ากับอย่างคือกัน
คือมีเสียง
มาเนาะเป็นจำเงินเฮา
โน มีอิดอิดออดออด
เบิดอ่ะ
สุดบอ เฮ้ยเธอ ว้าย
อย่าอันปอดีๆเด้อ นี่อันนี้
เออ หมดแล้ว
มาลงไหนอยู่บ่แม่นว่ามากุฏิครูบาเด้
มาเลย มาเลยโยม อย่าว่ากลับทางเก่าเด้อ
จังว่า
อืม ทำไมมีเสียงอ่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ อันนี้ผาอะไรผาผึ้ง ผาผึ้งแบบใด
ผาพึ่ง ผาพึ่ง
อุ้ยดูมันทะลุลงไปข้างล่างเลยเนี่ย
ตัวเอง อุ้ย
อันนี้คือผาผึ้ง เฮ้ย เฮ้ย อ้าวไหว้
ไหวพาเนี่ย
ไหว้พระก่อน พี่แป๊กรอด้วย แดดมาก เราก็มาลงฝั่งแดดเนาะ ฝั่งร่มไม่เป็น <laughs> โอ้โห วิว
อันนั้นเราขึ้นข้างหน้าใช่ไหมอันนี้เราจะลงข้างหลังใช่ปะ
ใช่ น่าจะลง เออ ใช่ อันนี้ข้างหลัง
ไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วคือสิมาทางนี้ละมั่งมันไล่มาหา
น่าจะแม่น ทางคนบ่มากันนี่ เฮ้ยดูสิ
ทางที่จะเป็น